และหาโอกาสได้ยาก และการที่เราได้บวชแล้วในขณะนั้นขอให้เราตั้งใจให้ดี สิ่งที่สำคัญในทางพระพุทธศาสนาก็คือ จิตของเราทุกคนนั้น จิตของเรามันดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจิตของเรานั้นไปอาศัยเจตสิก เจตสิกที่ทำให้เราอยากได้นั่นอยากได้นี้ตามความปรารถนาของตนเอง จิตดวงของเรานะดวงเดิมเป็นจิตที่ดวงใส เพียงแต่ว่า จิตของเราตัวนี้ ยังไม่มีปัญญาแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าดวงจิตของเรานั้นมีปัญญาพร้อม มีสติพร้อม มีธรรมวิจยะพร้อม เขาเรียกว่าได้สัมโพชฌงค์หรือโพชฌงค์ทั้งเจ็ดประการได้พร้อมเพรียงพร้อมสับ ไม่แน่นอนว่าไม่แน่ว่า ในขณะนั้น เราทุกคนทุกท่านที่ไปณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ อาจจะได้ดวงตาเห็นธรรมตามแต่สติปัญญาของเราทุกคน ที่เราได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติมา เพราะฉะนั้นอาตมาภาพในที่สุดนี้ ในนามตัวแทนของพระรัตนตรัยและก็ครูบาอาจารย์ และท่านผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณทุกท่าน ก็ขอกล่าวอโหสิกรรมให้แก่ทุกคนทุกท่าน ด้วยภาษาบาลีว่า อะหังโว ขมามิ ตุมเหหิติ เม ขมิตัพพัง
สาธุ
ลำดับต่อไปเป็นการขอขมาอาโยมสามท่าน ตั้งใจนะ ทุกท่านที่ไปอินเดียด้วยกายกรรม
กายกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
หากแม้นข้าพเจ้า
หากแม้นข้าพเจ้า
หากแม้นข้าพระพุทธเจ้า
หากแม้นข้าพระพุทธเจ้า
เคยประมาทพลาดพลั้งผิด
เคยประมาทพลาดพลั้งผิด
ต่อพระรัตนตรัย
ต่อพระรัตนตรัย
ขอถือโอกาสนี้
ขอถือโอกาสนี้
ขอให้พระพุทธเดชพระคุณ
ขอให้พระคุณ
ได้โปรดเป็นองค์แทน
ได้โปรดเป็นองค์แทน
แห่งพระรัตนตรัย
แห่งพระรัตนตรัย
รับความขอขมา
กับการขอขมา
จากข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
จากข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
ขอหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ขอหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้โปรดประทาน
ได้โปรดประทาน ความขมานี้
การขมานี้
เพื่อไปนำถวาย
เพื่อเป็นนำถวาย
อย่างพระพุทธเมตตา
ยังพระพุทธเมตตา
มหาเจดีย์
มหาเจดีย์
พุทธคยา
พุทธคยา
สืบต่อไป
สืบต่อไป
สาธุเอากลับมานั่งที่
สาธุ
ลำดับต่อไปท่านที่เป็น ประโยชน์ญาติของ